สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่ที่อ่างเก็บน้ำวังหินอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษนะครับแล้วก็อยู่ที่ วัด วารีศิลารามนะครับวารีศิลารามนะครับแล้วมาเจอร้านกาแฟนะครับคุณผู้ชมครับ ชื่อร้านกาแฟว่าหลังวังคาเฟ่นะครับอยู่ตรงนี้ อยู่ตั้งอยู่ตรงอ่างเก็บน้ำวังหินเลยนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งร้านกาแฟนี้วิวสวยมากๆนะครับด้านบนสามารถ ขึ้นไปชมวิวได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนี่มีเก้าอี้ให้นั่ง ไว้ทานกาแฟนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับไปคุยกับพี่เจ้าของร้านนะครับอยู่ข้างในเลยนะครับคุณผู้ชมครับ อ่ะ นี่ครับ โอ้มีเก้าอี้นั่งนุ่มๆเลยนะครับอ่าสวัสดีครับคุณพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่านี่ร้านกาแฟชื่อร้านอะไรนะครับพี่
เอ่อหลังวังคาเฟ่นะครับ
หลังวังคาเฟ่นะครับคุณผู้ชมครับนี่มีเมนู
ว่างๆก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ
ครับ อ่าเปิดทุกวันเลยนะครับพี่
เปิดทุกวันครับจนถึงเอ่อสามทุ่มครับ
เปิดกี่โมงถึงสามทุ่มครับ
ตั้งแต่เก้าโมงครับ
เก้าโมงเช้าจนถึงสามทุ่มนะครับพี่
ครับมี
ลูกค้ามาเยอะวันไหนบ้างครับพี่นี่
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับ
เสาร์อาทิตย์นะเพราะว่าวันหยุดราชการเนาะมีคนมานี่ครับคุณผู้ชมร้านกาแฟแล้วคุณผู้ชมดูวิวนะครับ ดูวิวทิวทัศน์อยู่ด้านนอกทางด้านโน้นนะครับ นี่ครับมีเก้าอี้ให้นั่งแล้วก็ชมอ่างเก็บน้ำ มีนกเป็ดน้ำให้ชมนะครับคุณผู้ชมทางด้านโน้นอุ้ยนกเป็ดน้ำนี่ เยอะมากๆครับใครชอบดูนกนี่มาดูที่ ร้านกาแฟหลังวังนะครับได้เลยนะครับที่อ่างเก็บน้ำวังหินอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษ ร้านกาแฟนี้นะครับก็จะตั้งอยู่ที่วัดอะไรนะครับพี่
วัดวารีศิลาราม
ร้านกาแฟตั้งอยู่ด้านหลังด้านหลังวัดเนาะครับหรือด้านหน้าหน้าวัดหรือหลังวัดครับเนี่ย
ครับด้านหน้าครับด้านหน้า
ด้านหน้าวัดนะครับวัดวารีศิลารามเนาะ
ครับผม
อ่าคุณผู้ชมครับนี่ครับมาได้เลยนะครับมา นั่งชมวิวมาทานกาแฟมาดื่มกาแฟนะครับคุณผู้ชมครับที่ ร้านหลังวังคาเฟ่อ่างเก็บน้ำวังหินอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษครับคุณผู้ชมครับ